สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ SpiderdayEp ที่ 4 นะฮะ แต่งตัวสวยไหมน่ะ
ไปเดท
เหรอจะไปเดทเหรอ
นัดบอร์ดไว้
ไม้อยู่ไหนเนี่ยคนเคย เห็นเนี่ยนอนตีไหม เคยเห็นเนี่ยนอนตีไหมหาไม้ก่อนหาไม้ก่อน
เธอ
ตีนะ
ตีดิ
ตี
ตี
ตีนะ
ตีดิ
นี่ชี้หน้าเมียนะ นี่ชี้หน้านะ <laughs> จริงๆแล้วเมื่อวานเป็นวันครบรอบเว้ยแต่ไม่ได้ไปไหนคือมีสอบก็เลยไม่ได้ไปคือวันนี้ก็จะไปวันนี้แหละไปแบบไปฟิวเจอร์ไปเดินเล่นไปดูหนังนี่แหละนั่นแหละแล้วช่วงนี้น้ำมันก็แพงที่เปิดน้ำมัน95เนาะช่วงนี้ใครแบบมีน้ำมันแบบรวยมากเนาะใช่ไหมยักษ์ <laughs> เติมเต็มถังแม่งโคตรรวยอะตอนนี้ เดี๋ยวแต่งเนี้ยนะผมจะพาไปล้างรถ
โอ๊ย
พาไปล้างรถ
ไปเป็นพิตตี้
ไปล้างรถ
พิตตี้ส่วนตัว
ไปล้างรถ
ตี้ส่วนตัว
ไปล้างรถ
พิตตี้ส่วนตัว
ไปล้างรถ ทำอะไร
จะหา
ได้รูป
โอ้โหดูเด็ก
โอ้โหจ้าเลย
พระเจ้า
โอ้พระเจ้า เกลือ
แดดเดือด
แน่ใจว่าจะถ่ายตรงนี้
เฮ้ยแต่แดดก็ดี
แบบมันก็ดีดีเกินไปอะดิ สวยสวยสวย ชัตเตอร์รัวๆไปฟิวเจอร์ต่อทำอะไรฟิวเจอร์
ไปรู้นะ
เรื่องอะไร
เรื่องผู้ชายดำ
อะไรของผู้ชาย
ก็ black man
Bat bat
Black แปลว่าดำ
bat bat A A T
อ่ะเหรอไม่ใช่ black เหรอ
ค้างคาว bat
ค้างคาวดำ
ค้างคาวดำมนุษย์ค้างคาว
ไม่ใช่ black เหรอผู้ชายดำอ้าวแต่
ไม่
black man ก็สีดำ
คิดไงใส่ชุดนี้ไปนั่งบิ๊กไบค์นะ
เรามีความสามารถสูง
ดูแดด แล้วดูชุด
เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับ
เหรอไม่วะดิ
เขียวเหนียวซับ
ดูการสไตล์การแต่งตัวของแนนนะฮะแล้วดูที่ผมเนี่ยดูผมแต่งตัวกลัวแดดไหมไม่กลัวไม่ได้กลัวอะไรเลย ว้าว ว้าว ฝากถือหน่อย อ๋อ วัยรุ่นเมกาไปไหนไปไหนวัยรุ่นเมกา โอเคโอเคเดี๋ยวไปขี่ด้วย เหงาจัดขี่สกูตเตอร์เล่น <laughs> มีสกูตเตอร์เล่นในที่คอนโด ผมว่าผมจะเล่นอยู่ เดี๋ยวว่างๆก่อน ช่วงนี้แม่งแบบเข้าใจว่าคนมันเล่นเยอะมันใช้ไปนู่นใช้ไปนี่มันเลยไม่ค่อยมีบางช่วงมันหาช่วงยากมาก ไป <laughs> ได้แผนละ แกล้งแนนหน่อยแต่งชุดมาอย่างนี้ ไปเป็นพิวตี้ล้างรถแล้วกัน <laughs> คิดว่าฉันไม่กล้าล้างงั้นเลย <laughs> คิดผิดแล้ว วันนี้น่าจะไม่ต้องเติมน้ำมันหรอกมั้งน่า2 ขีดน่าจะพอแหละไปแค่10 กิโลเอง แต่ตอนนี้รถแม่งเริ่มเยอะแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ล้างรถ
อะไรอ่ะ
ล้างรถ
ล้างอะไร
ล้างรถ
บ้าเปล่า
ไม่บ้าพูดจริง
มาเถอะไป6 โมงจะล้างรถอะไร
ล้างรถ
หลอกนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปล้างที่โน้น เอาเลย
ล้างรถ จริงจังนะเนี่ย
หลอกเขา
จริงจัง ล้างรถ อุ้ยโทษ ที่ชู่นะ
เฮ้ย
ก็เขาบอกว่าเขาไปล้างรถไงครับตอนแรกเขาบอกเขาไปล้างรถ
ก็บอกให้เขามาฟิวเจอร์แล้วดูเขาแต่งตัวมาดิ
อ้าวก็ฟิวเจอร์ อ้าว
โหรู้งี้ใส่กางเกงขา
น้ำ อ้าวเหรอโดนด้วยเหรอเขาว่าเขาฉี่ตรงนี้นะเขาไม่ได้หลอกเขาพูดความจริงเขาบอกเขามาล้างรถไง
A few moments later.
ไปกลับห้องปะ
ใส่ชุดเสื้อปกติมาได้
เราเล่นไปฟิวกัน หมดกันแม่นาง ดูรถให้ด้วยไปนะ เออ ดึงรถก่อนดึงรถก่อน จริงก็ยังล้างสะอาดหรอกแต่ลืมไปว่าหนังแม่งเล่น6:30ไม่เล่น ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวรีบไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีแบบ ที่นั่งดีๆ
ช่วงนี้เติมน้ำมันเท่าไหร่กันบ้างฮะอยากรู้มากเลย <laughs> ผมว่าน่าจะประมาณ 300-400 ได้ช่วงนี้ แพงโคตร บิ๊กไบค์อย่างพวกเราเนี่ยจะไปไหนทีแม่งเสียแบบน้ำมันเยอะมาก ถึงมันจะรุ่นไหนมัน จะประหยัดน้ำมันก็ตามเถอะมันก็ยังเสียอยู่ดี แต่ดีหน่อยที่ฟิวเจอร์มันไม่ได้ไกลจากคอนโดเรามากเท่าไหร่ โอ้มันขับรถน่ากลัวจังว่าตรงนี้ <laughs> ซิกแซกซิกแซกรถยนต์มันไม่ใช่รถเครื่องอะ เฮ้ยเราเจอตระกูลเดียวกันแบบ650เออ เฮ้ยตูดเหมือนกันเลยพี่ เป็นตูดที่ไม่ค่อยจะสวยเอาเลย <laughs> ตูด650ช่วงเย็นก็รถเยอะเหมือนเดิมทุกคลิป ไม่มีวันไหนที่เป็นรถเยอะ ยิ่ง5 โมงกว่าๆนี่แบบ เริ่มละ เริ่มเยอะละ แล้วตอนเนี้ยคือกำลังแบบโคตรเยอะ แล้วบนสะพานนะแบบ จะเยอะไปไหนวะ คลิปนี้น่าจะชิวๆฮะไม่น่าจะขี่มันอะไรเท่าไหร่ รถมันเยอะ คือช่วงนี้ไม่ได้ไปฟิวเจอร์นานละ นานมากจริง ประมาณ เดือน2 เดือนได้ละ เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันเยอะนะ ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เลย ไม่รู้ไปติดไหมเนี่ยแต่อยากดูหนังอะ ตอนนี้650ยังไม่เคยเข้าไปตัวเมืองกรุงเทพเลยด้วยซ้ำนะ ไม่อยากไปเลย ไปเขาก่อนแม่งรถโคตรติดอะขับฟอร์ซ่าไปกรุงเทพอะ ถ้า650ไปเนี่ยน่าจะลำบากน่าดู แต่เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะเอาเข้าไปอยู่ สำหรับคนที่เข้ามาเป็นคนดูใหม่นะฮะใคร ดูอะไรแต่งหรือว่าเสียงท่อหรืออะไรลองไป ก็เข้าไปดูในช่องก็ได้ ตอนคลิปรีวิวอะรีวิวให้ละ เรามาดูกัน เผื่อแบบคนเข้ามาดูใหม่ไม่รู้ จริงๆเราจะนั่งแท็กซี่มาก็ได้นะแท็กซี่ก็จะสบายกว่าแท็กซี่ก็ประมาณ100 กว่าบาท100นิดๆวิ่งจากกรุงเทพมาเนี่ย ผมไม่เอาอะขี่รถมาเดียว บางทีเราจะไปที่อื่นต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำคลิปด้วย นั่งแท็กซี่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไม่ถูกใจสำหรับสายซิ่งอย่างพวกเรา ตรงนี้แก๊ปเยอะมาก ห้างเนาะห้างมันใหญ่ ของกินก็เยอะแก๊ปก็เยอะ น้ำมันเราก็เหลือขีดเดียวแล้วเนี่ย เศร้า ไปจอดรถกัน ตีวงกว้างไปหน่อย คันเล็กแม่งแซงหมดเลย โอ้โหที่จอดบานเลยวะ แล้ววันนี้คนไม่เยอะ จอดเดี่ยวๆแล้วกันน้อง ออกง่ายหน่อย โอ้ <laughs> แต่งหน้าอย่างดี
กระเป๋าอยู่นี่ เอาไปกินบ้าน
เอากินบ้านใช่ไหม <laughs> หนังไม่ดูเลยกินบ้าน ขนมแม่งโคตรน่ากิน
ขนมเหรอ
ฮะ
ขนมใช่ไหม
เออขนมเราเล่นเราเล่น หัวโคตรยุ่งอะ <laughs> โอเค วันนี้คนน้อยมากดีละเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโควิดเยอะแยะ <laughs> โรงหนังอะที่ไปจองมาแทบจะไม่มีคนดูกับเรานะเผื่อๆเราเข้าไปอาจจะดู กัน 2 คนก็ได้
อยู่สอง
<laughs> เออจริงๆทำไมเขาไม่เอาเซเว่นตั้งใกล้ๆเมเจอร์วะ
โอ้
<laughs> เอ้าสะดวกไงสะดวก
แต่เจ้าของเมเจอร์เคือง
เจ้าของเมเจอร์แบบกัดฟัน ไหนแบ็คแมนเธอมาเคลียร์เรื่องแบ็คแมนนะ
นั่นไงแบ็คแมน
เนี่ยแบทแมน
แบ็ค
มันไม่ใช่แบ็ค
คนผู้ชายดำ
โอเคตอนนี้หนังก็เริ่มแล้วแหละเดี๋ยวเราขึ้นไปดูหนังกันก่อนนะ ไป
ป่ะไปดูหนัง
2,000 years later.
ใครจะไปคิดว่าหนังมันจะนานขนาดนี้ดูตั้งแต่6 โมงยัน4 ทุ่ม
คนทำหนังว่างตัดมากอะสงสัยตัดคืนไปเลย
ไม่เคยเดินห้างฟิวเจอร์ตอน มืดขนาดนี้ เธอลิฟต์อยู่ไหนวะอ๋อตรงอีกนี่วะโอเคเดี๋ยวไปเอาแล้วกันต่อนะฮะ เชี่ย <laughs> หลอนๆไงไม่รู้
อย่าบอกว่าลิฟต์ใช้ไม่ได้แล้ว
จริงดิ
เดี๋ยวนี่
อ้าว จริงจังวะเนี่ย
จริงเนี่ยมันไม่มีขึ้นเนี่ย
ชิบหายแล้วแล้วเราต้องลงอะไร
แต่ลิฟต์นั้นยังเปิดอยู่นะ
เหรอ
ไม่ต้องกลับไปลิฟต์นั้นวะ
เอาแล้ว
กันลิฟต์มีไฟมันไม่ขึ้นนะ
เออมันขึ้นแต่สีฟ้าแต่มันไม่ขึ้นลิฟต์ไม่หรอวะ
แต่คนตรงนั้นน่ะตรงนั้นยังขึ้นอยู่
ใครบอกทางนี้ไม่น่ากลัว เอาไง
จะเดินตรงไปก็ถึงแล้ว
โอเค เฮ้ยลิฟต์นั้นใช้ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยไปวนตรงนู้นตั้งนาน ลงไปข้างล่างนะ
เออ ไม่แบบเอ้ยตรงนี้มันทางออกแล้วนี่
ใช่เราต้องเดินไปทางนู้น
ทางไหน เราเดินขึ้นเดินลงมาหลายรอบแล้ว
ใช่ เรายังไม่เจอรถเลย ใช่ไปถามยามมาแล้วยามเขาบอกให้ลงตรงนี้เว้ยเนี่ย
อุ้ย ตรงนี้เลย
ใช่ไหม
มีไฟไม่รู้
ไม่รู้
ตรงก็ได้ค่ะ
เจอ อ๋อ พอกันทีกับการดูหนังรอบดึกนี่ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้วกูหาที่จอดรถแทบไม่เจอ ไป กลับ ขวาจะได้กลับ กลัวลงรถแม่งปิดมากเลย คือจริงแล้วประตูมันปิดเว้ยผมก็เลยไปออกประตูอื่นแล้วคือประตูอื่นผมก็ไม่ชินทางเว้ยก็เลยเดินไปหาที่จอดรถนู่นนี่ไม่เจอก็เลยเดินออกไปหาจอดรถนู่นอะ จอดรถชั้นไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันไม่ใช่ชั้นที่เราจอดเนี่ยก็เลยงงแดกกันหมดเลย ดึกเลยกูวันนี้ มีใครเคยหลงไหมฟิวเจอร์เนี่ยผมว่าห้างมันใหญ่มากเลยนะ มันก็ต้องมีหลงกันบ้างแหละ ก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับคลิปนี้โอ้โหกล้องแบตจะหมดแล้วมัวแต่ถ่ายนี่อยู่ หลงที่จอดรถ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย ไปละ